ສະບາຍດີທຸกคน ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่วัดทุ่งไหหินเนาะ เราจะเห็นมีพระองค์ใหญ่ๆอยู่เทิงจอมภูพุ่น ก็ขึ้นไปนี่ประมาณสามวักก็จั่งสิฮอดบ่อนที่พระอยู่ ที่เราเห็นว่าอาจจะน้อยๆแต่ว่าความจริงไปอยู่ อ่า เบิ่งอยู่ใกล้จะโคตรใหญ่เลย อลังการเด้ทุกคน แต่ว่าน่าเสียดายเนาะ เดินบินอยู่นี่ เอาสิเอาโดรนขึ้นบิน แต่ว่ามันเป็นเขตห้ามบินเนาะ อันนี้จะเป็นอ่าเขตที่เราเบิ่งจากอ่าวัดทุ่งไหหินจะเห็นเป็นบ้านประชาชนไปพุ่นแหละจนฮอดเขตอ่าเทศบาลแขวงพุ่นเลย เป็นอ่ากว้างๆเปิดแปลนไปเบิดเลย เพราะว่าทุ่งจากทุ่งไหหินไปตัวเมืองก็ถือว่าบ่ไกลปานใดเนาะ นี่ยนต์กำลังขึ้น <laughs> ยนต์กำลังขึ้นเด้อ เดี๋ยวเราขึ้นไปถึงไปเบิ่งพระอยู่เทิงทุกคนโคตรงามเลยอู้ยน่าเสียดายเว้ยคันได้มุมสูงให้เบิ่งนี่เป็นอ่าภาพจากโดรนนี่คือสิงามแต่ว่าเพิ่นห้ามบินเนาะอยู่ในเขตห้ามบิน คันไดหลายคันเติบ มาก็จะมีศาลาอยู่นี่โอ้เมื่อยเติบความจริงเอาไปทุ่งไหหินมา เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเทิงแล้วไปถ่ายไปเบิ่งทางเบื้องทุ่งไหหิน จะเห็นทุ่งไหหินเนาะ มีหยังแหน่อยู่เทิงฮะ มีแต่วิวอะไปเบิ่งวิวเนี่ยโอ้เขาบ่ให้เอายนต์บ่ให้เอาโดรนขึ้นนี่ <laughs> เออ ก็เป็นศาลาหม้องเซาร่มเซาเมื่อย เพราะว่าเราเคยมาช่วงหนึ่งตอนสายๆทุกคน แดดร้อนๆก็สามารถมาพักนี่ได้ โอ้ก็เห็น สูงขึ้นมาอีก เติ้นยนต์อยู่หั้นเนาะเติ้นยนต์ xieng khouang เติ้นยนต์หรือเติ้นบินนั่นแหละ สนามบิน งามเว้ย แต่ว่าลมนี่โคตรแรงเลยบ่แน่ใจว่าเสียงจากไมค์กล้องเราสิเป็นจั่งใดหอบขึ้นขั้นไดเอ้าเขาจูดอย่างนี้พุ่นควันเห็นบ่ปานหมอกเลยควันเมื่อยเดี๋ยวสิขึ้นไปไหว้พระจักหน่อย <coughs> เรามาใกล้จะเริ่มเห็นเป็นพระองค์ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นละเดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ่งเทิง เออกลับมาจะมาถ่ายรูปนี่ก่อน มาสุดแล้วนี่น้ำเต็มกันเลยบ่ได้ถ่ายรูปอ๋อเบิ่งอยู่นี่โคตรอลังการเลยทุกคนเพิ่นเฮ็ดเป็นอ่ารูปปั้นพญานาคสององค์อยู่ทั้งสองข้างนี่เนาะคือที่เราเห็นนี่แหละเมื่อยเติบหอบใครจะเพิ่นเฮ็ดเป็นวักเป็นวักให้ <coughs> โอ้ยเฮ้ยหลายคนก็มาถ่ายรูปเพราะว่ามันเป็นอ่าจุดไฮไลต์สำคัญที่หลายๆคนมาก็มาถ่ายรูปมาเช็กอินเนาะป๊าลมแรงแท้
บ่แต่โยนเขาห้อยเด้อื่นห้างเด้
เฮามีเป็นประตูประตู มีเป็นประตูสามบ่อนอยู่เทิงนี้เห็นบ่ขนาดแท่นพระทุกคน แท่นพระนี่ความสูงสุดตั้งแต่ลุ่มขึ้นไปถึงสิประมาณห้าหรือหกเมตรแต่ขึ้นไปอีกแท่นถึงอีกก็โอ้สูงเติบไปทุกคนเผลอๆอาจจะฮอดสิบเมตรได้ไปฮอดหม้องแท่นเทิงเลย ตอนนี้เบิ่งลมอยู่ที่ xieng khouang เวลาตอนนี้มันห้ากาห้าโมงหยังทุกคน หรือว่าห้าโมงแลงเลย ประตูเงิน ประตูคำก็มีบ่อนกราบพระที่เดียวอ้อมเบิ่งเดียว มันสิเห็นตัวเมืองเด้ฮ่าเราบ่แน่ใจว่าได้ยินเสียงบ่ทุกคนเพราะว่าอ่าลมมันปะทะไมค์แรงว่าแล้วเสียงมันอาจจะขาดๆไป ประวัติความเป็นมาอ่านเอาเด้อทุกคน วัดทุ่งไหหิน เป็นวัดที่กำลังได้รับการก่อสร้างขึ้นอยู่บ้านทุ่งมีไสเทศบาลเมืองแปกแขวง xieng khouang ในระยะก่อนปีอ้าวหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ได้มีวัดแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าวัดศรีอ่างตั้งอยู่ใกล้กันเป็นที่ตั้งของกองทัพกองพันที่สองก่อนประมาณนี้แหละที่อ่านสุดนี่สิใช้เวลาโดนเติบนี่นี่เป็นกีบอันนี้เป็นกีบกีบขายดอกบัวสลับแท่นพระมาพี่ก็อยากให้วิวก็ขนาดกล้องก็ยังสีอะไรเลยกล้องก็ยังเกือบปลิวละเบิ่งหน้า โอ้เต็มเลย งามบ่ทุกคน งามบ่ เดี๋ยวสิมาถ่ายเบื้องทุ่งไหหินให้เบิ่งจักหน่อย เพราะว่าได้เว้าละ <laughs> น่าสิได้กล้องเฮามันซูมบ่ได้ทุกคน มีแต่สิบอกจุด ทุ่งไหหินเอา <sighs> เมื่อยเมื่อย จะมีทางไป เห็นป้ายเมื่อกี้ว่ามีมันมีสวนอาหาร แต่บ่เห็นเนาะ ทุ่งไหหินเดี๋ยวซอกซอกบนอ่า ทุ่งไหหินก็บ่กี้เมื่อกี้หากไปมาทุกคนแต่ว่า อ่ามันไกลสิก็เบิ่งยากหน่อยนึง จะอยู่โน่นนั่นทุกคนทุ่งไหหิน โน่นตอนนั้นเราไปเมื่อกี้มันจะมีอยู่โน่นให้ได้แล้วก็ลงลงเนินไปเนาะ ลงเนินไปก็มี ทุ่งไหหินเป็น มันจะมีเป็นหมวดเป็นกลุ่มเนาะเพิ่นเอิ้นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองไป อันนี้จะให้จากด้านหลังเนาะ ให้จากด้านหลังของ พระองค์ใหญ่ที่อยู่ในวัด ทุ่งไหหิน เบิ่งแต่ต้นไม้ว่าลมแรงส่ำใด แต่ว่าชาวบ้านเขาจะจูด อู้เขาจะจูดป่าจูดหยังจักอย่างแล้วไหม ดำบ่เลยพูนไว้นั่น แล้วก็มีควันมา ควันมาควันกับเฟือเป็นอันเดียวกันเลย เดี๋ยวสิย่างอ้อมให้เบิ่ง โอ้น่าจะมีอันเพิ่งเนาะเพิ่งมาเฮ็ดอัน อยู่ บ่อน อันว่าคนอะไรของขี้แห่เนาะขี้แห่พระ โอ้ ตอนนี้ เจ็บหัวทุกคนเพราะว่า ลมมันแห้งนะลมมันแห้งบวกใส่อากาศหนาวก็เลยให้ตอนนี้หูเย็นแล้วมันก็เจ็บ บีบลงหัวนี่นะ บ่เคย บ่ลึงเด้บ่ลึงอากาศ พระ คันเบิ่งอยู่ข้างบ่เห็น เบิ่งความเบิ่งความแรงของลม ฟังแต่เสียงก็น่าจะฮู้แล้ว อู้เทศบาลแขวง xieng khouang หรือว่าแขวงอ่าเมืองหรือว่าเมืองแปลกเนาะ เมืองแปลก แต่ว่าสู้บ่ได้เบิ่งอยู่กล้องมันก็เห็นอันน้อยๆอันนี้เป็นต้นโพ ต้นโพ แต่มันอยู่โน่นทุกคนครับบ่ฮอดบ่ใช่ฝุ่นน่าจะนานใหญ่อยู่เบิ่งอลังการบ่ทุกคน โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิกล้าพาไอ้นึงเดี๋ยวก็สิลงไปลุ่มเนาะเดี๋ยวเราสิขอปิดคลิปส่ำนี้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ได้เนาะไปละ